ສະบายดี วันนี้เป็นวันที่ 14 สิงหา 2021 วันนี้เป็นวันที่ 14 สิงหาคม พ.ศ. 2564. Today is 14th August 2021. Here is Udon of Thailand. Aujourd'hui, c'est le 14 août 2021. Ici, c'est la ville de l'Udon de Thailand. สบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวลาว ชาวลาวอยู่ สปป. ลาว ชาวลาวอยู่ต่างประเทศ สบายดีชาวโลกเนาะ ที่อยู่ทั่วโลกเนาะ ข้าพเจ้าออกอากาศเพื่อให้แลกเปลี่ยนข่าวสารเกี่ยวกับการระบาดโควิด-19 สถานการณ์เป็นแนวใดเนาะ อยู่แต่ละบ่อน ตอนนี้อยู่จังหวัดอุดร ประเทศไทยเนาะ การระบาดอยู่อุดรประเทศไทยตอนนี้ก็ถือว่า อาจสิว่าบ่ระบาด แต่ว่าบ่แม่น ก็สม่ำเสมอในการติด ในสถิติข้อมูลการติดโควิดเนาะ 19 หั้น ก็มื้อหนึ่งก็ประมาณบ่เกิน 100 เนาะ อันนี้แม่นทางเลี่ยงเมือง เพิ่นกำลังก่อสร้างนี่นะ ปรับปรุงหนทาง ทางเลี่ยงเมือง อันนี้นะ ทางเลี่ยงเมืองอุดรขอนแก่น หรือว่าหนองคายขอนแก่นก็ว่าแม่น เลี่ยงเมืองมา เลี่ยงเมืองอุดรมา บ่ผ่านเข้าในเมืองอุดร ก็เลี่ยงออกมา เฉพาะรถ 10 ล้อ รถ 6 ล้อ รถเทรลเลอร์ 22 ล้อ แม่นต้องได้เที่ยวทางนี้ ทางเลี่ยงเมืองพี้ เพิ่นบ่ให้เที่ยวทางเข้าในเมืองหั้นน่ะ ยกเว้นรถอันสี่ล้อเนาะ รถกระบะ รถเก๋ง นั้นจึงว่ามีการสัญจรละหลวงหลาย เพราะว่ามีการขนส่งเนาะ วัสดุ อุปกรณ์ วัสดุกา รก่อสร้างต่างๆ เนาะ ส่วนหลายแม่นวัสดุที่ว่า ສົ່ງໄປ ສປປ ລາວ ที่ว่านำเข้ามาจากต่างประเทศ โดยผ่านท่าเรือแหลมฉบังเนาะ ก็คือท่าเรือคลองเตยเนาะ เพราะว่า สปป ลาวหั่นกำลังมีการพัฒนา เร่งในการพัฒนาสร้างสา จึงค่อยว่าจำเป็นต้องได้ซื้ออุปกรณ์ แล้วก็วัสดุก่อสร้างต่างๆ มาจากต่างประเทศเนาะ เป็นต้นแม่นน้ำมันเนาะ น้ำมันเชื้อไฟนี่ถือว่าต้องได้ซื้อมาจากประเทศอาหรับเนาะ นำเข้ามาโดยผ่านประเทศไทยเนาะ หั้น จึงค่อยว่าเครื่องอุปกรณ์การก่อสร้างเป็นซีมอกซีมัง ส่วนหนึ่งก็ได้นำเข้ามาจากประเทศไทย เพราะว่าโรงงานลาวผลิตบ่ทันเนาะ เลยเอาอุปกรณ์อื่นๆ แล้วแม่นว่าส่วนหลายแล้วแม่นว่าเอาเข้ามาจากประเทศไทยนี่แหละ แต่ว่าส่วนหลายอุปกรณ์ใหญ่ๆ เป็นต้นแม่นอุปกรณ์ไฟฟ้า การผลิตไฟฟ้า อุปกรณ์ในการรถรางพาหนะในการก่อสร้างหนทางเนาะ มันต้องได้นำเข้ามาจากต่างประเทศหมด ฉะนั้นจึงว่าสินค้าทุกๆ สินค้าก็ต้องได้ผ่านท่าเรือแหลมฉบัง หรือว่าท่าเรือคลองเตย ส่วนหลายก็แม่นท่าเรือแหลมฉบังนั่นแหละเนาะ ก็จึงว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์เนาะ สิส่งไปทางเหนือหรือว่าทางนครหลวงเวียงจันทน์ ก็แม่นต้องได้มาผ่านเส้นทางตัวนี้เนาะ โดยที่ว่าจากขอนแก่นสิไปหนองคายก็ได้มาผ่านอุดรนี้เนาะ เว้นเสียว่าสินค้าที่ว่าสิไปขึ้นเหนือ เช่นไปหลวงน้ำทา ห้วยทราย ก็ต้องไปทางเหนือเนาะ ไปทางเชียงรายเนาะ สินค้าที่จะไปทางอันภาคใต้เนาะ ท่าแขก สะหวันนะเขต ปากเซ มันก็ส่งไปทางหนึ่งอีก ทางอันนครพนม มุกดาหาร แล้วก็อุบลราชธานีเนาะ นั่นแหละ แต่ว่าสินค้าหรือว่าอุปกรณ์การก่อสร้างส่วนหลาย อย่างว่า 60% แม่นต้องได้มาทาง 60-70% ต้องได้มาทางนครหลวงเวียงจันทน์ เพราะว่าขึ้นไปเชียงขวางเนาะ ขึ้นไปเชียงขวางแล้วแม่นการก่อสร้างมันหลายเนาะ ขึ้นไปทางแขวงเวียงจันทน์ แต่หนทางแต่เก่าเป็นหนทางก็มาตรฐานอยู่ แต่ว่าการขนส่งนี่มันเป็น 10 ล้อ มันเป่เพหลายเด้ 22 ล้อเด้ บ่แม่น 10 ล้อเด้ หนทางเพิ่นก็กำลังเฮ็ดเดี๋ยวนี้เนี่ย ก็ถือว่าอัปเกรดมาก็ถือว่าได้หลายสมควรแล้ว ก็ถือว่าใกล้สิแล้ว ยังอีกเนี่ย ยังอีกเลนที่ว่าอันเฮาแล่นอยู่นี่แหละ แล้วมันก็เทตื่มบัด มันแข็งโตได้ 28 วัน แล้วมันก็สิปล่อยให้แล่น โตอยู่เบื้องขวามือนี่ มันสิปล่อยให้แล่น ปล่อยแล่นแล้วก็สิมาเฮ็ดอยู่บ่อนเฮาแล่นอยู่นี้บาดนี้นะเนาะ เพิ่นสิซ้ำโตอยู่ขวามือทางกลางหั้นให้มันแล้วเนาะ อันนี้รถรุ่นใหม่เด้อ โตนี้เด้ รุ่นใหม่นี่อัดแล้วก็บีบลง บีบลง บีบลง ถือว่าบ่ได้ใช้ไม้แบบนะ ถือว่ารถคันนี้เป็นตัวบีบ บีบคอนกรีตให้มัน อัดคอนกรีตนั่น ให้มันแน่น แน่น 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 แล้วก็พอดีซั่วมันคายหั้นน่ะ ซั่วมันคายก็ถือว่าแข็ง พอดีแข็งโต บ่ต้องการ บ่จำเป็นต้องได้ใช้ไม้แบบหั้นนะ แต่เพิ่นก็ใส่เสริมเหล็ก หลายตาหน่างเหล็กก็ถือว่าใหญ่สมควรแล้ว เสือดิ้วเหล็ก 10 พู้นแหละนะ ตอนนี้หนทางก็ยังบ่ทัน ยังบ่รถติด ปกติเป็นรถติดตลอด มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่ดีว่า รถมันบ่ติด ซุมื้อนี้จอดเป็นชั่วโมงเนาะ เอาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าการสร้างสาเส้นทางของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดแนวใด นี่แหละเพิ่นเฮ็ด มันก็เฮ็ดได้มาตรฐานระดับโมเดิร์นสากลสมควรเนาะ เพิ่นเฮ็ดนี่นะ ระดับสากลแล้วก็ต้องโมเดิร์นอีก มาตรฐานสากลแบบโมเดิร์นเนาะ แบบยุคสมัยเนาะ แบบลาวเฮาก็ยังเป็นแบบอันนั้นน่ะ มาตรฐานสากลคือกัน แต่ว่ายังบ่ทันโมเดิร์นเนาะ อันเทคอนกรีตก็เทคอนกรีตซื่อๆ เทปกขี้ดินแล้วก็แล้ว นี่เขาต้องเฮ็ดอัสฟาลต์คอน อันนั้นเนาะ อัสฟาลต์คอนกรีตปูก่อนประมาณ 5-6 เซน ปูแล้ว แล้วจึงค่อยว่าเทคานคอนกรีตนี่ทับตื่มอีก ประมาณ 40 เซนพู้นแหละเนาะ เนี่ย นี่คือว่า แล้วเพิ่นเทแบบ บ่เทเป็นบล็อกเป็นบล็อก เทยาวบาดเดียวโลด แล้วยาวบาดเดียวโลด 200 300 เมตรพู้นแหละ บาดเดียวให้มันแล้วบาดเดียว ต่อครั้งต่อครั้ง นั่นน่ะ ตอนนี้ก็เทมาฮอดนี่แล้วเนาะ นี่ทางเบี่ยง เพิ่นก็เริ่มปล่อยให้รถเที่ยวแล้ว เบื้องทางหน้าเฮานี่นะ ก็ถือว่าเคลื่อนไหวได้หลายสมควรเนาะ เอาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ความคืบหน้าในการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองเนาะ ของอุดร จากอันสี่แยก มาจากหนองคายไปหาสี่แยกสิไปขอนแก่นเนาะ เพราะมันเพหลายเด้ รถมันเที่ยวหลาย จำเป็นได้เฮ็ดใหม่ ปรับปรุงใหม่ ให้มันมาตรฐานแน่นหนากว่าเก่าเนาะ เพื่อให้มันกุ้มดนว่าซั่นไป คันเฮาเฮ็ดอันแล้วก็มีแต่เพแล้วก็แปลง เพแล้วก็แปลง แฮ่งเบิดเงินหลาย อันนี้เฮ็ดแล้วบาทเดียว ให้มันกุ้มอย่างขี้ร้ายก็ 20 ปี 20 ปีเพแล้วค่อยมาแปลงหั้นน่ะ อันบางบ่อนหั้นเทหาก็แล้วเพหั้นน่ะ อันเพอีกแล้วหั้นน่ะ เทหาก็แล้วเนาะ ส่วนหลายแม่นอยู่ทางหนองคาย เทอัสฟัลต์คอนกรีต เทปั๊บก็ เทแล้วปั๊บมาแล่นก็เพโลด ตาบกันอยู่ก็เป็นกระตูดกระตีดไปหั้นน่ะ บ่เลิกบ่แล้ว บัดนี้เพิ่นเฮ็ดให้มาตรฐานบาทเดียว คอนกรีตใส่โลด บาดนี้คือสิบ่เพง่าย กุ้มอยู่ประมาณ 10-20 ปีพุ้นแหละ ส่วนสิได้มาซ่อมหั้นน่ะ จักว่า 20 ปีพุ้นละมาตรฐานบัดนี้ หนาประมาณ 40 เซนคือเก่าหั้นแหละ บ่อน 30 ก็มี บ่อน 40 ก็มี ก็แบบนั้นแหละ ก็ถือว่าคืบหน้าไปหลายสมควร อาจจะแม่นท้ายปีนี้ คันว่าบ่ติดโควิด ท้ายปีนี้อาจจะแล้วเนาะ คันบ่แล้วก็สิเป็นต้นปีต่อไปพุ้นแหละเนาะ ได้ขึ้นเหยียบแล้วบาดนี้นะ แถวนี้เครื่องคืบหน้า ถือว่าคืบหน้าสมควรแล้วบ่ เอาขอบทางใส่แล้วบาดนี้นะ ຂໍຍຸຕິเท่านี้เนาะ ได้แวะบิกซีนี้เพื่อมาซื้อเครื่องซื้อของ เฮ็ดแช่ไว้กิน ให้มันกุ้มประมาณอาทิตย์หนึ่งพู้นแหละเนาะ